สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้าน Cookie Land Shop ไว้ด้วยนะครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมเร็วทันใจปลอดภัย ผมเองก็เติมกับร้านนี้ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop ฝากไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาแนะนำทีมตีอัสนีสุดมันกันนะครับ โอ้โห หลายคนได้ขอมาใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าใช้ทีมไหนตีดีนะครับ นี่เลย จะเป็นแก๊ง2แท้งราชาภูตนะครับ เอาไว้ตีทีมที่มีอัศนีได้ อัตราชนะเนี่ยค่อนข้างโอเค ยิ่งไป2แท้งนะครับ ยิ่งน่าตี ไปดูกันโฮลี่ครับ cool time ล้วน ออฟลอง แล้วความเสียหายพลังชีวิตแน่นๆนะครับ ส่วนเจ้าราชาภูตเนี่ยพลังชีวิตเน้นๆเลย อึดถึกทนนะครับ อ่ะเอทานอลชูก้าโจมตีล้วน ออฟลอง cool time ประมาณนี้นะครับ มีเพิกเฉย Shadow Milk cool time ล้วน ออฟลองเพิกเฉยนะครับ cool time เกิน 30% ขึ้นไปนะ เทียวแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคตาม step มีความอึด มีการ heal ที่รุนแรงประมาณหนึ่ง สมบัตินาฬิกาหีบแล้วก็แว่นเขียวนะ การตีนะครับอย่างที่บอกว่าเราจะตีอัศนีเป็นหลัก แต่ว่าถ้าเป็น1แทงเนี่ยดูยากหน่อย อย่างคนนี้ พลังดูแลเวอร์อาจจะเป็นไปได้นะครับลองกดดู เอา <laughs> ผิดนะครับ อย่างที่บอกถ้าเป็น1แทงปิดตัวหน้าเนี่ยไม่แนะนำให้ตีดีกว่า ถ้าพลังแบบไม่ได้ทะลุ5ล้านมันเดายากจริง โอ้คนนี้กะว่าใช่นะครับ ไม่ใช่นะไม่เป็นไร ตานี้น่าจะโดนนะเปิดตาแรกก็น่าจะโดนแล้วนะครับนี่ถ้าเดาผิดเนี่ยเราจะค่อนข้างแพ้ทางเขาเลย ดังนั้นเอาชัวร์ก็กดจากทีมแก้แค้นหรือทีมที่คุณมั่นใจเห็นอัศนีแน่นอนดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวิธีการตีแบบเน้นๆดีกว่า ไปนี่เลยที่ ทีมป้องกันนะครับ แล้วคุณก็หาคนที่เป็น2แท้งและดูประวัติว่าเขามีอัศนีตีเราหรือเปล่าเนี่ยอย่างคนเนี้ย4.5 ล้านแต่ทีมที่เขามาตีเรา4.9 ล้านเฮ้ยแปลกๆว่ะอาจจะไม่ใช่ทีมเดิมใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมดังนั้นคนนี้มีความเสี่ยงว่าจะเป็นทีมหลอกเราไม่ตีนะครับ โอเคหาคนใหม่เนี่ยอัศนีเห็นไหมเขามาตีเรา5ล้านกว่าแต่กดเข้าไปเป็น3.8 ล้านมันไม่ใช่แล้วครับ ดังนั้นแม่งโดนหลอก เนี่ยต้องระวังนะครับ โอเคคนนี้พลังตรงกันนะครับ น่าจะใช่นะครับ หวานเจี๊ยบถ้าแบบนี้หวานเจี๊ยบเลยอัตราชนะรับอยู่ที่ประมาณ 80% ขึ้นไปได้เลยนะครับมันจะมากกว่าทีม1แท้ง ถ้าตีที่เป็นอัศนี2แท้งเนี่ยแล้วทีมเราเป็นราชาภูตแบบนี้นะครับอัตราชนะมากกว่า 80% แต่ถ้าเป็น1แท้งก็จะเหลือประมาณสัก 70% ละกันเพราะบางคน1แท้งแม่งโคตรแรงอ่ะ ก็ต้องดูกันไปครับนี่หวานเจี๊ยบถ้วยเน้นๆ <laughs> ขอบคุณครับได้มา23ถ้วยนะ damage ก็จะมาจากตัว Eternal Sugar นะครับเป็นตัวแบกทีมแล้วก็ Shadow Milk มีป้ากับราชาภูตคอยซับคอย ปกป้องเพื่อนนะครับ โอเคไปดูทีมต่อไปกันวิธีการเลือกตีก็มีประมาณนี้เองเน้นเก็บไว้แก้แค้นจะดีกว่านะ กดเข้าไปเช็คทีละคนเนี่ยเห็นไหมมาตีเราเป็นอัศนีแต่กดเข้าไปไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปนะครับ ค่อยไปใช้ทีมอื่นแก้ลองหาดู4.6 ล้าน มีโอกาสเป็นไปได้นะโอเคเดี๋ยวลองกดดูนะครับ นั่นไงหวานเจี๊ยบแบบนี้หวานเจี๊ยบดีครับอุตส่าห์แบบ จัดทีม100คนมาตีตั้งหลายวันนะยอมแรงล่วงเลยเพื่อที่จะทำคลิปนี้นะครับดังนั้นขอคนละ1ไลค์คนละ1 sub ให้เราหน่อยนะครับ และใครที่หากิลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเพียวเซิร์ฟโพลีเซิร์ฟป้าเซิร์ฟดาร์กอะไรเหล่านี้ทักมาได้หมดครับมีทักมาเลยถ้าผ่านเกณฑ์เราก็ดึงมาอยู่ด้วยกันได้นะครับหวานเจี๊ยบนะ ก็เลือกตีประมาณนี้เองนะครับ นี่ก็ damage ยังอยู่ที่ Eternal เป็นหลักเหมือนเดิม ผมจะ ดูทีมแก้แค้นอีกสักแป๊บหนึ่งละกันเพราะว่าไม่แน่ใจผมเพิ่งจะปล่อยได้ไม่กี่วันนะครับมันน่าจะ เริ่มเจอน้อยลงแล้วนี่เจอแล้วไม่ใช่นะครับเห็นไหมพอกดไปแล้วไม่เจอก็ปล่อยผ่านเอ้ย4.6 ล้าน เป็นไปได้นะคนนี้เป็นไปได้นะครับแต่บางคนแม่งหลอกใส่เป็นราชาพูดแล้วก็ไปใส่ท็อปปิ้งแบบพลังโจมตีอะไรพวกนี้หลอกค่าพลังอันนั้นก็มีโอกาสโดนได้เหมือนกันนะครับนี่เอาเข้าไปจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บกระพริบกระพริบนะครับฟาดต่อฟาดฟัน สำหรับราชาพูดอย่าลืมทำออฟบิสกิตให้มีพลังชีวิตด้วยนะครับเสริมตรงนี้ไปบางคนลืมนะมีความสำคัญในการใช้นะครับ เพียวเด้งหวานเจี๊ยบ เป็นไง ทำสัก2ทีมเนอะทีมหลักทีมหนึ่งแล้วก็ทีมราชาพูดทีมหนึ่งนะครับไม่ได้ยากจนเกินไปเนอะ ก็แก้ทาง meta ได้เกือบจะ 100% แล้วหลายคนถามกัน ก็ปล่อย rank ร่วงจาก top 100กว่าๆนะร่วงลงมาเพื่อที่จะหาคนแก้แค้นเอ้ยคนนี้ได้อยู่ โอเค กดไปนะครับ หวานหวานบอกเลยแบบนี้หวานหวาน เจี๊ยบไหมเจี๊ยบไหมเจี๊ยบไหม ทีนึง โอ้แต่ว่าคนนี้อึดมากครับฮิวขึ้นมาแว่นมันก็เหมือนเป็นตัวฮิวคอยช่วยเราทีหนึ่งสมบัติหีบก็เหมือนตัว damage ที่คอยอัปเกรดพลังให้เราอีกขั้นหนึ่งนะครับเนี่ยเราก็เลยได้เปรียบในส่วนของการออก skill ปุ๊บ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 แล้วเพียวมีตายฟื้นด้วย เรียบร้อยนะครับสวยๆเป็นไง แก้แค้นแบบนี้โคตรมันนะครับเจอบ่อยแล้วก็กดแก้แค้นเช็คแบบประวัติการตีมันสามารถเก็บอัตราชนะได้เกือบ 100% เลยถ้าคุณไม่พลาดเองนะครับ เนี่ยไม่ได้นะครับทุกคนตี2แท้งเป็นหลักแล้วกัน1แท้งบางทีปิดตัวหน้ามึงดูยากยกเว้นว่าแม่งจะเปิดโล่งโจ้งเอ้ยทีมอะไรวะ โอ้ทีมอะไรอ่ะ เมื่อกี้ทีมอะไร เช็คของไหม ล่อแม่งเลยไหม <laughs> ที่ไหนวะเอ้ยลอง meta แปลกๆนะครับอยู่ไหนเอ่ยอ่ะคนนี้ หวดไป 4,000 ได้อยู่แหละ เฮ้ยแต่งงทำไมเอาโกชิสเอานักธนูมานะ one shot หรือเปล่าวะ ใครมีข้อมูลทีมนี้บอกหน่อย แรงเขาสูงด้วยนะครับ top 500นะดังนั้นนะครับไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ทีมมั่วซั่วหรอกผมว่าน่าจะเป็นทีม one shot สไตล์หนึ่ง แต่ว่าก็ทำอะไรเราไม่ได้ ใครมีข้อมูลทีมบาชิสเค้กในคอมเมนต์บอกได้นะครับอยากรู้เหมือนกันจัดมาเพื่ออะไร หวานไหม เรียบร้อยนะครับเนื่องจากว่าเป็นสาย one shot เนี่ยเจอทีมที่แบบ แทงเยอะๆอึดมากๆน่าจะยืนไม่ได้นะครับ น่าจะยืนไม่ได้อ่ะผมว่าเดี๋ยวเราไปหาก่อนละกันจะได้ไม่กินเวลาในการทำคลิปนะครับ โอเคคนนี้น่าจะใช่นะครับเมื่อกี้ไปลองตีทีมแปลกๆมาสนุกดีว่ะไอทีมบาชีเค้กเมื่อกี้ก็เจออีกรอบหนึ่งนะครับแสดงว่าแม่งน่าจะเป็นทีมแปลกๆที่เอาไว้มาแก้ทีมไหนสักทีมหนึ่งแหละดูคนนี้ก่อน meta แปลกๆเริ่มจะเยอะแล้วนะครับเพราะว่าตัว Beast Ancient Legend มันก็หลากหลายขึ้นสมัยก่อนอะตัวมันน้อยทางเลือกในการปั้นก็ต้องมี Epic Sam แล้วนี่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ตัวมันเริ่มเยอะขึ้นนะครับก็เป็นทางเลือกในการจัดทีม โอเคเห็นไหมการตี อัศนี2แทงนะครับ 100% ใช้คำว่าอัตราชนะณเวลานี้ 100% อยู่นะครับหวานจัด หวานจัดเลยกระดานแก้แค้นหมดแล้วไปดูกระดานหลักกันบ้าง อีกสักทีมหนึ่งละกัน มีไหมอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเจอ1แท้งมากกว่าครับเจอแล้ว3.9 ล้านเฮ้ยอันนี้เดายากนะแต่ลองดู3.9 ล้านอาจจะเป็นราชาพูดได้นะครับโอเคไม่โดนหลอก Iron Apple นะครับ 4,900 โอ้ 4,900 เหรอวะแรงเริ่มจะกว้างขึ้นแล้ว ถ้าแพ้มานี่ขี้แตกนะครับแต่ว่าอัตราชนะถือว่าสูงจริง ใครจัดทีมได้ถูกเป๊ะนะครับความอึดได้เนี่ยรับรองหวานเจี๊ยบกับทีมแก้ทางเซตนี้นะหลายคนถามกันถึงอัศนีนะครับว่าตีมันยังไงอะไรยังไงนี่เลยโคตรตอบโจทย์อ่ะน่าจะพอเห็นผลนะครับอัตราชนะหวานเจี๊ยบมากงั้นไว้เจอกันในคลิปหน้าละกันอย่าลืมกดไลค์กด sub ให้เราหน่อยนานๆเราจะขอกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเว้ย